บานบ่ลงย่ําเบิ่งีบ้านบ้านอ่ะม่เกี้ยงอยู่ไสนอนี่เนาะเดือพันอืมเป็นอะไรแซ่บอ่ะแซ่บกินม้นอิ่มเดโอเคเฮาออกเดินทางกันต่อเลยเนาะ แม่พี่นองเนาะยินดีตอนรับทุกทานเขาซูซ่องของเฮาอีกคือเ่าคือเดิมเนาะกัตอนนี้เฮากะแต่กลับมหอดทีหลวาะบางเป็นที่เรียบร้อยกําลังจะออกเดินทางไปส่งทางไอ้ตรงกุแล้วก็พออ่ากับนอกปารีไปบาทเนาะแต่ว่าก่อนจะไปเฮากลับมาแวะอ่าซื้อเครื่องนูอยน,นึงความจริงอ่ะเครื่องเขาจะซื้อไม่หลายอยู่แต่ว่ามันพ่ทันแล้ว้อน,นี้มันมืดแล้วเนาะไก่จะมืดแล้วน่ะเฮาก็ฝ่าไปฝ่ามาเพราะว่าเฮาขาดบ,บักอีกถาว่ามันดึกสิ เพิ่นก er ็จะบกขาดไหมครับขาดบักเนาะก็ตอนนี้เฮากลับมาอยู่น้ำอัดตรงกุสบายดีไหมสบายดีด้วยต้องซื้อมาใหม่กันเนาะเดี๋ยวถามปาลีก่อนบายยักมากยังเนาะปาลีสบายดียักกินมากยังยักกินมักเขี่ยมักเขี่ยกันมากยัง ป้าเรียจะปุ่มอายไม่ได้ในปุ่มยุหลังรถเออนะนอนยืนี่ฐานนะวู้เดียวนะอาน่ะอายกับพอของนอนจะไปซื้อเนะมัดก,กี่ยงกับมันะดลำไยเนาะโอเ รถล,ลายเนาะอยู่นี่เนาะไปไปเลยไปเลยไปเลยเรนมายแค่นี้โอเคมาเลย<ถา>มีตีมามเกี่ยงก็มีเนี่ยมาเกี่ยง,เ,ยง<ถา>เอาบานปะ สองกิโลบนนี้็นขายมองม้บักหะายสุดเลยพ่คุณแค่นั้นกะนมีมากดมาเกลอนีันนี้มาก์ยังไงบริบทบริบจะเทื่อแล้วเนี่ยทำยัยแดงมาแล้วดูก็ได้หรอน หกสิบพันมะเกี่ยงไหม 30, มะเกี่ยงโลสามสิบมะลันยายโลหกสิบ่ทักโลกอลเอามันฮอด2โลเลยเด,ยดยี๋ยวสุดยอดสุดยด่เออทุเรียน อันนึงอันนี้สองแสนอ่ะสิบเป็นคูปองเดยนได้ละเนยะมีมีน้ำบอกอยู่นี่น้ำดื่มมันอันนั้นอ่ะสองหกสิบสองหกึ่งเจ็ดสิบอ่ะจับเลย ขายน้ำซีน้ำได้เนาะนโดยน้ำดื่มตุ๊กงนะ้ายน่ะเอาแพ็คเท่าไหร่ครับเดี๋ยวซอน้ำไปให้ปาลีกินพฟองเอาไปกินอยู่เพื่อนน้นเลยสี่ส,ส,สิบพันเอาสองแพ็คเด้ เอาไปอกไปให้มีพุทธุักหน้าไม่กิน่นอเอาไปให้ตาลีกินเขาจ่วยกับบุบังยูอนเนาะไปให้ไปยังแซพันเนาะ anh ấy bao 4m đấy cái đó. <laughs> à, con <tố> con nó <laughs> นัำทองเม,มื่อเท่าไหร่อะเลยนิดนึงส,สามสิบสามสิบ<อ>เป็นหกสิบเนาะอันนี้จะบกคอยแล้ว <c ười> บ๊อบเขาเป็นเนไงเอาเอาไปเซงเขาบ้างอันน,นี้ท้ายอันนี้ท้ายอ่าเป็นวิดีโอด้วย นี่ยเอาคนรอจะนี่เอากล่องนี่โอ้คักอารมณ์ยูทูบนี่งง้ายเล้วนะละเป็นอะไรเซ็งได้วะได้วอได้ดิที่ดัดดับยุ่นดิปลาููเถี่ยห้าเซ้งเหลวบนี้อ้ที่ไปเฮียนน่ะมักไปเฮียนน่ะความหวังเฮียนดาสังกุไบาเครื่องจังรี้ขนานะโอ้เออดีแล้วนั่นดีแล้วจบออกมาจึงมี่เดยกเฮียนเนาะจ้าเจ้าใจ โอ้โหเต็มเลยเอาอเราถากอนรถมา เดี๋ยวลานเนาะพลียน้อปาลีน้ <Yeah. S 1> นนองวันนี้น้องไปกินเนาะ <Yeah. S 1> ไปกินอยู่เือ็นเนาเวลาอัองพ่อแม่นอนไปอยู่เนี่ <Yeah. S 1> กินแม่มากไหมจะกินโต๊ะกินเลยโต <c oughs> ๊เป็นยัง <c oughs> ไก่ไก่จะมืดแล้วพ่อแม่จะนอนไอ้บุอนี่นะเขาซื้อซ้ำนี่ก่อนแล้วมือต่อไปเาขาจะมาซื้อเสื้อผ้าให้กับน้องเนาะ แล้วปมาพีน้อไมแม่ยังบาอย่างกินล้วแม่กินห้เพิินเบิ้งได้กินเลยบ่เดี๋ยวนอนกินขับรถปลาลีกินกินห้ผุ้่ใจบุญเพิ่นเบิ้งได้ไอปอไข่ปลาลีมุกมุกแตงนะมุกดตงก็น้อยเลยแตง่ทยนะไอผู้่ใจบุญเพิ่นเบิ้งได้กินแ่บ คนอยากกินมะเกี่ยงกับลำไงไปสั้นก็ได้กินยุบประจำย่าปลาลีเม่ได้กินเด็กอีพอยแม่กับอามามอีพอยแม่ซื้ออีพอยแม่ซื้อก็ได้กินยุบปลาซื้อกระได้กินแฉ่พ่อแม่กับโบมีเงินนี่ยโดนโดนซื้อเท่ีนึงเนาะหาเงินได้ก็ซื้อปลาลีมือนี้ซื้อสัมเนี่ก็เนาะมันจีคำแล้วเนาะมืออื่นเขาคอยมาซื้อเสื้อผ้าเนาะ ด้ยจัซื้อใหม่ดยดยกินมาทั้งนี้กินใ้เพิ่นเบิ้งได้ไหมไอ้บ้านบ่ลงย่าเบิ้งยังมีบ้านบ้านอ่ะเมื่อกี้อยู่แซนนี่เนาะเดืองพนนเป็นอะไรแซบอ่ะแซบกินบัอิ่มเนาะโอเคเอาออกเดินทางกันต่อเลยเนาะ ยังบอดบานบอดเฮือนเทได้ตอนนี้นะพุ <c oughs> ่นกะเริ่มมืดแล้วพ่อแม่พี่น้ไรจืดหูจืดตาแล้วตอนนี้นะเบ,บิรงวาเขาจะหอดบานนอา้องปาเรียนมืดซ้ำใด้นะแกมลุ่นแกมโซมน้องกันปุ๊บอ่าโอเคเดินทางต่อเนาะปาเรียนเนาะ <c oughs> <c oughs> ได้เนาะได้บัดเน็ต <c oughs> ก,การ์ดกลางใจเมืองเนาะหลวงพระบาง เริ reborn, u, ่มไต่ฟ <crawl prejudice> ืนไต่ไฟแล้วตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ปังโคงเนาะเผื่อจะขับไปทางเมืองจอมเข็ดเป็นบ้านของน้องปาลีโอ้ฝนเนาะฝนตกน่นอน่อยละน้อยเนาะบึงฟานตกเกแ็ดรยะหนทางดีหรอแม่เนาะระยะเนาะแม่ละ ดีเดิทางดีทางบูดีเนี่ยโอ้โท่นักนวงเลยคือทางอยู่บ้านนองเนี่ย <laughs> <c oughs> ป้าโท่เป็นตัวคิดโต้มื่แหละทางบ้านนองพ <c oughs> <c oughs> อตกไปเอารถรถจานี่เอาออกแล้วออบุได้เลยนะห <c oughs> มืน่นรถจักกลับไปบุได้ แน่ผู้สี่พ่อแม่พี่น้องจอมผู้สีเนาะเนี่ยอะาิาฎผู้สีอยู่ทั้งๆพ,พ,พุ่นบูว่าพ่อแม่พี่น้องจะเห็น okay, okay, บ่โอเคผมเช็ดเสร็จวโอเเดี๋ยวเราขับรถก่อนพ่อม่พี่น้องเนาะหอดแล้วหน่อทาบักตัวน,นี้เรากา็ยังรอทาไอเหงอมาหอดฟังแล้วเราก็จะขึ้นบักทั้งนี้ไปเบิกนั่นอีกเนาะอ,อ่าโชอ มืโอนี้นี่เขาก็ได้ขึ้นบักครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเนาะคนก็เริ่มน้อยลงเนาะทางปารีก็พอหย่ำมันยังกุ๊บกับกุ๊บกับยุกินมันยยังก็นมก็นมเด้เปิดอ๋ออน้าเสียอยู่สถานีรถไฟอันดี้เดชยังเมื่เมื่อเธอเนาะจะให้เนาะมีมากยาเอาข้ามมาคืนอันไหน

ับนะะกายจะมือละพอไปน้องอยู่ในรถเท่ากับจนแต่แต่ไฟเน้องอ้หถยังหลายคือเกาอันนี้ก็คือแม่น้ำโขงข้ามไปเบิกนั่นเป็นเมืองจอมเพชรตรงั้น เป็นเมืองที่นอกปรารีอยู่รด,ดหลายขนาดเลยโอ้ฟฝ่ามืดแล้วพอแมพเ่นองตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่หกโ,โมงครึ่งเนาะ อ,อีกครึ่งสโมงก็จะฮอดอหนึ่งทุ่มแล้วเนะาะแต่เขายังพอดีคามอาเอารถขึ้นบักเนาะตอนนี้เอารถขึ้นงาบักนะถ้ทางฮอดบ้านปาลีกับประมาณพอดีประมาณหนึ่งหนึ่งทุ่มเลยเนาะประมาณหนึ่งทุ่มเนาะหนึ่งทุ่มปลายคนละเบิ่ง อันนี้เป็นบรรยากาศตอนแรกๆนะฝ่าไก่มือแล้วละ่ะคาดว่าถ้าแปลนวัดพุ่มือแน่นอนปลีบ้วงเงานอ,นอนละตี่เหงานอนย้ะบ้วงเงานอน,อนล่ะตีนอ,นะตอยู่แนรถไฟเงานอนเหมือนบัดนี้เนี่ยนาะตอนคือรถไฟนนก็เงานอนบ้วงเงานอนตีเดี๋ยวนี้ บอยากลับแล้วเนาะกินขนมจ้าฮอตเห็นเดยฮอตเฮ่นยากออนเนือกันแล้วเยอะเยอะเวีินเยออ๋อบอยากลับมีทางบ่ยักเตะเนาะหอมคนนึ่งงอนหวาอันหนึ่งรถไฟอันอยู่รถไฟมันเรียบพดเนาะนางเรานิ่มอยู่นะก็เลยว่ายิงเตะมีอย่างก็เลยบอยากนอนมันเรียบมันนิ่งดีเนาะขี่รถอันนี้มันไปๆมาๆก็เลยว่าบ่อยากนอน บรรยากาศนี่เต็มคือเกาลดตอนนี้รอถ่ายมันเต็มเนาะบรรยากาศที่เต็มเราคนยังจะได้ออกเดินทางเนี่ยเงือบักกันเนี่จะเป็นเงือเพือนางหลุดส้มทองเนาะนี่จะมีโดนปีไี่ยังไปพร้อมก็พ่ออมพี่น้อง โอ้โทร์มีเสียงเพลงเ้าลองคอนะเนี่ยชมบรรยากาศ โอเคน้อพ่อแม่ี่นองตอนนี้กับฮอดเฮื่อนของน้องปาลีเป็นทีเรียบร้อยเนาะฮอดทางขึ้นเฮือนเบิงทางลูกของไอ้พาดสบายดีสบายดีกันไหมโอ้สบายดีคุนเมาเรื่องป้าติวน้ำติวอย่างเมื่ออันนี้เด้โครบแล้วด่โอเคขนกันไปเฮือน ขอหล่อลงก่อนก่อนเอ็นเมือเท้าโอ้ยยังผ่านั่นไอ้เนี่ยผ่าห้องอันไหนว่ามือจืดหูจืดตาแล้วไม่เห็นยังเราคนนี้ไม่เห็น นั่นมาเด้อมาเด้กไปเหี่ยงไปนอนละไปเหียงไปนอนละรอมาที่สนาเมืองพุท่ะแม่นแหละไปศาสนาไปยังเอาไปแปลงพาสปอร์ตอยูดอมไซเออเออไปไช้วันที่หนอโดย เดี๋ยวนี้หากระแป๋าพาสปอร์ตแล้วว <c oughs> ันทีสาวแปดคนจะส่งมาชาเท่า<ม>เปล่าเล่นเพื่อเล่นคนเดียวเท่ไหมก็อเล่นคนเดียวเนอะเ,ะเอเจ้าเจ้าเล่นแต่อันพิการนี้โดยไม่ไหละ่ะอื่นๆหมดได้เล่นว<อ>้าวเดี่ยวเพิ่นอันไปขอเพิ่อนไอ้เดี่ยวเดี๋ยวเพื่อเดียวปิดหน้าทั้งนี้ก่อน <c oughs> อาามือกกอืนนอ่นอาจเจอนอกจริงๆิมครับปาลีไปซื้อเครื่องนุ่งเนาะเอาไปไปทายเนาะมันมืดแล้วเนาะปาลีเนาะมืออื่นเขาบใครซอกซื้อมัอนี้มือ้วป้อทุบอมดนี่มันดูคนดีตีหนึ่งตีดินจากโมงหลายแม่เนาะเนี่ยตีนึ่งหนึ่งอนหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเ้าร้ามอดูป้าปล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 ้ปลาปลาปล้ลา คื่องคนเม่มลตีหมดนะนเีตะกิน่เดียวหัวอนดีโอเคเอาไป่ะเดินทางอ่านนรับันดีนะปารีเด้ออชินี่ืขส้โอ้จบอยอกลุกลุกเงไปนานจเงอาอ่ะทานได้ก็ดิั่อะไเป็นอะไรมืออื่นนอกมหานะโอเคเอาเอาขึ้นเมื่อไรานีนะโดยโดยเด็กหน่อยมาครับ ไปขึ้นขึ้นถึงบางม้ยเจาาะตัวได้ตัวใหญ่น่อ๋อมือึนคยเบิ้งก็ได้บ่เบิ้งขันจาวป้้มเาปั้มมือชาวป้้มเขาใส่เอาถานตงนี้เด้อเบิ้งไปสั่นเขาัดโหลดกันเออจัดไหมเน่มาหอดเทียนเป็นทีเรียบร้อยแล้วตอนปารีนอนยู่วันไหนวันเก่าอันที่วันเก่าอ๋อ เมย์เมย์ในในเคื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะเครื่องยังยังอากาศโขนมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะเด็กผู้กินข้าวเด็กผู้เห็นอาเดียวชงเ้าโเคอัปปาลี่เข้ากันเด้อมืออื่นอาจจะมาซื้อเครื่องให้นะพาไปซื้อเครื่องไปเลือกเอาถ้าว่าอาจจะซื้อให้มันกับบุตรที่ใจเนี่ยคอยไปเลือกกันเนาะโอเคไปดีนะโดยโดย อ่าเนาะพอ่อแม่พี่น้องกะตอนนี้กะที่ว่านี่ตีครึ่งตีหนึ่งอ่าหนึ่งทุ่มเข้ากะลงตลอดหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยกะมือหูจืดตาแล้วเนาะเข้ากะจะได้อ่ากลับไปพักผ่อนกอนนะไปสอบวนพักผ่อนไปพักไปเศร้าไปนอนกันแล้วกามืออื่นเขาจะเข้ามาพาน้องปรีไปซีเครื่องเอาไว้ไปประเทศไทยหน่อยเนาะเอาไบหนุ่มเครง่อง,ง,างามไปทางประเทศไทยอ่ะหน่อยไปพาน้องไปกวดเบิ้ง เป็นอะได้ถ้าว่าปัวได้เขาก็โอ้ดีใจหน่อยนึงถ้าปัวได้นะถ้าปัวดปวได้ก็เขาก็อ่าดีใจกันแบบได้ช่วยสุดความสามารถนะเนาะคสามสำนึ่ได้ไหมโดยโดยการสำหรับคลิปนี้ก็เขาก็ต้องขอความมุ่บใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพอเขาตลอดการเดินทางจนมาถึเที่ยวนะกามืดหนึงเต็มเต็มเนาะวัอนี้เนาะอ๋อถึงจะเศ้าไปพัวอุดมใจกลับมาจนคำเลยมืดทรัพนี่เลยเนาะกะโอ้โห เมื่อยอสมกันทั้งอายกับมัวเอาน้องปาลีขึ้นๆลงๆลดงแบบน้องกัหไงเนยายนะแบบตุ่ยเนาะใยญ่แล้วจนเป็นอย่างน้อยเป็นนี่เงาเพ่ยเนูเพ่ยเนาะก่าโอเคสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี